เกลี้ยงแผงคอหวยแห่ซื้อ งานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อ หลังชาวหนองคายกว่า 1,300 คน ร่วมรำบายศรี สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ พี่น้องชาวหนองคายกว่า 1,300 คนนะคะ ร่วมกันรำบายศรีเมือง ในงานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี 194 ปีเมืองหนองคายนะคะ และงานกาชาดจังหวัดหนองคายปี 2564 นะคะ โดยในงานนะคะจะมีการเปิดร้านมัจฉากาชาดและการแสดงจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปและก็ แสงเสียงตำนานปราบกบฏฮ่อนะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะ คนมาลำ จำนวนเยอะเลยนะคะ โดยมีชาวจังหวัดหนองคายนะคะ จำนวนกว่า 1,300 คนนะคะ 1,359 คนนะคะ แต่งกายสวยงามฟ้อนรำประกอบเพลงบายศรีเมืองนะคะ เพื่อรำลึกถึงบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งจังหวัดหนองคายนะคะ และยกย่องเชิดชูในการเป็นประชาชนของชาวหนองคายดินแดนที่อุดมสมบูรณ์และมีวัฒนธรรมเรียบง่ายนะคะ ในการแสดงดังกล่าวนะคะ เป็นการถ่ายทอดประวัติศาสตร์ความเป็นมาของอนุสาวรีย์ปราบฮ่อนะคะ ผ่านการแสดงประกอบแสงสี ตำนานสงครามปราบฮ่อนะคะ ที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ โดยในปีนี้นะคะ เป็นปีที่ 194 แล้วนะคะ ที่จังหวัดหนองคายเขาได้จัดขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อเวลา 17:40 น.ของวันที่ 5 มีนาคม 2564 นะคะ ซึ่งเป็นการ จัดงานดังกล่าวขึ้นนะคะ ได้เกิดพายุลมแรงพัดซุ้มประตูที่ทำจากนั่งร้านเหล็ก ทางเข้าที่มีการจัดงานนะคะ ได้ล้มพังเสียหายนะคะทำให้ชาวหนองคายที่มาร่วมงานรำบายศรีเมืองนี่คะต่างแตกตื่นด้วยความตกใจนะคะ โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดลมพายุแรงเป็นช่วงที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายกำลังประกอบพิธีจุดเทียนหน้าพานบายศรีด้วยนะคะ ลมที่พัดแรงยังทำให้ยอดพานบายศรีที่มีทั้งหมด 5 ชั้นนะคะ ที่มีความสูงถึง 9 เมตร ถูกลมพัดจนหักและพานก็โอนเอ็นตามแรงลมนะคะ จนเกิดล้มหลายครั้งนะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเข้ามาช่วยกันจับ ที่ฐานของพานบายศรีและได้นำบันไดไม้ รวมทั้งหาไม้มาค้ำพานบายศรีไว้นะคะในขณะที่พราหมณ์ยังประกอบพิธีต่อไปนะคะเมื่อถึงช่วงเรียกขวัญทุกคนต่างเปล่งเสียงเรียกขวัญพร้อมกัน และต่างอธิษฐานให้หลวงพ่อพระใสมาช่วยคุ้มครองดูแลซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนะคะไม่นานนะคะท้องฟ้าที่มืดครึ้มก็ได้ปลอดโปร่งนะคะลมก็ได้สงบลงนะคะชาวหนองคายก็ได้ร่วมกันรำบายศรีเมือง ต่อไปนะคะตามที่ตั้งใจไว้นะคะ นี่เลยนะคะภาพเป็นแบบนี้นะคะก็น่าอัศจรรย์ใจอย่างที่ว่านะคะแน่นอนนะคะเรื่องแบบนี้นะคะ บรรดาคอหวยนี่ ซื้อหมดเกลี้ยงเลยนะคะเลขปีที่ รำถวายนี่นะคะเลขปี ฉลอง คือ194นะคะเกลี้ยงแผงเลยนะคะ ก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่า หลวงพ่อพระใสมาช่วยคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ